14 ปราณในดาบพิฆาตอสูร ปราณสัตว์ป่า เป็นปราณที่เลียนแบบสัตว์ป่า โดยเฉพาะพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ ดุร้ายและป่าเถื่อนของพวกมัน เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่ เรียบง่าย ตรงไปตรงมา แต่ป่าเถื่อนคาดเดาไม่ได้และเหมือนสัตว์ ปราณหมอก เป็นปราณที่เลียนแบบหมอก โดยเฉพาะความคลุมเครือของหมอก เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว และการโจมตีที่คลุมเครือ ซึ่งทำให้เป้าหมายสับสน คล้ายกับหมอกหน้าทึบที่บดบังการมองเห็น ปราณความรักเป็นปราณที่อิงจากอารมณ์ความรัก มีการฝันที่กว้าง โค้ง และบิดไปมา ซึ่งมีการใช้งานในระยะกลางถึงไกล เทคนิคส่วนใหญ่จะใส่จังหวะที่เน้นการเคลื่อนไหวแบบกายกรรม ในการโจมตีของผู้ใช้ เป็นการใช้ประโยชน์จากความยืดหยุ่น ความคล่องแคล่ว และความปราดเปรียวที่เหนือมนุษย์ ปราณอสรพิษ เป็นปราณที่เลียนแบบงู โดยเฉพาะการเลื้อย และการโจมตีที่รวดเร็ว เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่ เน้นการบิดและงอคมดาบเหมือนงูเลื้อย การโจมตีไม่ตรงไปตรงมา และคดเคี้ยวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสามารถโจมตีได้ทุกที่ และสามารถหลอกล่อคู่ต่อสู้ให้ประมาทได้ ปราณแมลง เป็นปราณที่เลียนแบบแมลง โดยเฉพาะการต่อยและการเคลื่อนไหวที่อันตรายของพวกมัน เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่รวมถึงการแทง ทิ่ม ด้วยดาบที่เคลือบ หรือสร้างขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อฉีดพิษร้ายแรงที่ทำจากดอกวิสทีเรียเข้าไป ปราณเสียง เป็นปราณที่เลียนแบบเสียง โดยเฉพาะความดังที่ทำให้สับสนของเสียง เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่ ใช้ระเบิดเพื่อสร้างความเสียหายมหาศาล ในขณะที่ใช้การเคลื่อนไหวที่เร็วมาก คล้ายกับความเร็วที่เสียงเดินทาง รวมถึงการใช้ประสาทการได้ยินของผู้ใช้ ปราณบุปผา เป็นปราณที่เลียนแบบทั้งดอกไม้ยืนต้น และดอกผลไม้ เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่ เป็นการผสมผสานระหว่างการโจมตีที่สง่างาม โดยเน้นที่ความปราดเปรียว ปราณนี้ยังเสริมและใช้ประโยชน์จากการมองเห็นของผู้ใช้ แม้ว่าอาจต้องแลกด้วยสายตา ปราณวายุ เป็นปราณที่เลียนแบบลม โดยเฉพาะกระแสลมที่รุนแรง และลมหมุน เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการโจมตีแบบเน้นรุกอย่างเดียว ส่วนใหญ่ใช้การเคลื่อนไหวหมุนอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างการฟันที่เหมือนพายุหมุน ซึ่งจะเพิ่มระยะการโจมตีของผู้ถือดาบอย่างมาก ปราณหินผา เป็นปราณที่เลียนแบบดินและหิน เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่ใช้พื้นดินใต้ผู้ใช้ และสภาพแวดล้อมโดยรอบที่กว้างใหญ่ เพื่อสร้างการโจมตีที่แข็งแกร่ง เชี่ยวชาญทั้งการโจมตีและการป้องกัน ปราณจันทรา เป็นปราณที่เลียนแบบดวงจันทร์ โดยเฉพาะรูปทรงเสี้ยวของดวงจันทร์ และพฤติกรรมที่ไม่แน่นอนของแสงจันทร์ที่ผ่านไปมา เน้นที่การโจมตีที่รวดเร็วและทรงพลัง การฟันดาบส่วนใหญ่จะตามรูปทรงและลวดลายของจันทร์เสี้ยว ปราณอัศนี เป็นปราณที่เลียนแบบฟ้าผ่า โดยเฉพาะการโจมตีที่รวดเร็ว และการเคลื่อนไหวที่คล้ายกับฟ้าผ่าแหวกผ่านท้องฟ้า เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการใช้ความเร็ว เพื่อเอาชนะศัตรูในพริบตา ปราณเพลิง เป็นปราณที่เลียนแบบเปลวไฟ เทคนิคและรูปแบบส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการโจมตีเดี่ยวที่ทรงพลัง ซึ่งเผาไหม้คู่ต่อสู้ ปราณวารี เป็นปราณที่เลียนแบบน้ำ โดยเฉพาะการไหล ความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับตัวของของเหลว เทคนิคส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการใช้ร่างกาย แขน และอาวุธในท่วงท่าที่ลื่นไหล เพื่อให้เข้ากับน้ำที่ไหลเชี่ยว หรือไหลเอื่อย ปราณตะวัน เป็นปราณที่เป็นพื้นฐานของทุกปราณ ถูกคิดค้นโดยโยริอิจิ และถูกส่งต่อมาเรื่อยๆ ในตระกูลคามาโดะ ผ่านระบำที่เรียกว่าฮิโนะคามิคางูระ โดยผู้ใช้ปราณจะถวายการเต้นรำแด่เทพเจ้าแห่งไฟ ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินจนถึงพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อปัดเป่าภัยคุกคามและโรคภัยไข้เจ็บ มีคลิปอื่นในช่องอีกนะคะ กดดูกันต่อได้เลยค่ะ